เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ HaCroSZ Gamer นะครับ ก็วันนี้ เราจะมาเล่น One Piece Pirate Warrior 3 นั่นเอง
どこでも選べ る自由な発想だ。
ผมเชื่อว่าหลายคนเล่นจบแล้วล่ะเกมเนี้ย ซึ่งผมก็เล่นจบแล้วเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวให้ดู เคลียร์ทุกด่าน Treasure Event อะไรก็เก็บครบแล้วนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นในโหมด Dream Rock แล้วกัน Nightmare Rock ไปเลยครับผม และตัวละครที่เราจะเลือกใช้ก็คือ อ้าว อ๋อ มันเลือกแชงไม่ได้ครับ สวยละผมจะเลือกตัวไหนวะเนี่ย มันจะแรงไม่เอาไม่เอา ลูฟี่ไหมไม่เอาไม่เอา เราเล่นตัวพระเอกนะฮะ รอ ไม่เอา เล่นรอบ่อยแล้วนะฮะ เล่นอะไรดีวะ มีฮอก เล่นตาเหี่ยวดีกว่า ลงเหรียญอะไรผมก็เซ็ตครบไปหมดแล้วนะฮะ พอเล่นจบ
暇つぶしだ。
หลายรอบมาก โอเค ไป ตาเหี่ยวก็ตาเหี่ยววะ ตึง ส่วนทุกด่านก็จะเป็นเวล100หมดนะฮะ โอ้โห แม่ง แต่ละด่านนี้บอกเลยว่า ยากยากสัตว์นะฮะ โอ้โห ยังไม่ได้เคลียร์เนี่ย อ่ะ ไปอันนี้ก่อนแล้วกัน ตัวละครผมก็เวล100แล้วนะครับ
暇つぶしだ。
ชิดะ ก็พอสูสีกับมอนได้อยู่ โอเค สกิลสกุงอะไรเซ็ตหมดแล้ว ไป เรื่อยๆ นักรอด เอ้ย อันนั้นโซโล อันนี้นักดาบอันดับหนึ่งของโลก
強き者よ。返り討ちだ。
นี่
私で我が力
ไป
一時貸してやろう。
โยดับดำ ดับดำ ดับดำ ไอ้ท่าเคลือบดาบเป็นสีเขียวนี่ผมไม่รู้ชื่อท่านะฮะ นี่ใช้มีด ใช้มีด แบ็คเบดดาวอะไรวะ โอ้โห คอมโบมันเหมือนกัน มีฮอก ชุบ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  เห็นไหมฮะ มอนมันโหดสัตว์ โหดมากนะครับ มอน ผมว่าเล่นตัวใหญ่ๆว่ะ สู้กับมอนนี่เสียเวลา แต่ถ้าอยากได้ระดับ S มันก็ต้องฆ่าครับ ไม่งั้นมันก็ไม่ได้ เนี่ยดูดิ มอนแม่งโหดเฟี้ยๆ โห ขนาดใช้ท่านี้น่ะ อะไรวะเนี่ย เออ เออ อืม อืม เออ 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 โห อืม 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 เฮ้ย เฮ้ย ไพเรตกัปตันมาเว้ย ได้เวลา เออ แบ็คเบดไวท์สแลช อ้าว อ๋อ โดนนิดนิดนึกว่าไม่โดน ขออีกที โซเลยให้ดอก รุนแรง โห แต่ไม่เป็นไรเลยวะ เคลือบดาบ ช็อก เฮ้ย เลี้ยวผิดซอย มา ตรงนี้ใช่ไหม จัดไป มา เปิดท่าที่สองกันเลย ดาบดำ พึบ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  พึบ อ้าว แม่งไม่เป็นไรเลย โห โคตร เคลือบดาบ หมายว่า เออ รัวๆครับ รัวๆ เออ ฟัน แย่ ฟัน ฟัน ไอ้พวกลูกกระจอกนี่ น่ารำคาญ เออ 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 มาเดี๋ยววะ มาเดี๋ยววะ ดีฟีทโรบิน อ้าว ต้องสู้กับโรบินด้วยเนี่ย โรบิน มา อุ้ย มิวฟู แบ็คเบรดไว้ ชับ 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 โอ้โห ไม่เป็นอะไรเลยนะฮะ ถึกอย่างงี้ โอ้ย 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 โอ้โห ตบแรงมาก My gosh ตบโคตรแรง โอ้โห โอ้โห ตาย <laughs> โคตรยากอ่ะ อย่างงี้ไม่ต้องรัวใส่ skill ไม่ยั้งแล้วฮะ โอ้ย โห เลือดลดโคตรไว พับ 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 ชับ เฮ้ย มา คิซุนะเลย คิซุนะแม็ก เอ้ย โอ้โห ตบแรงอย่างวะ โอ้โห จะตายแล้ว จะตายแล้ว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เฮ้ย คูซันก็มา โอ้เดี๋ยวเฮ้ยเหรอ ไม่อ่ะมัน แม่งยากครับไอโหมดส้นตีนเนี่ย ไนท์แมนเนี่ยแม่งยาก ภาพ โหยากจังวะ เนี่ยจะตายห่าแล้วเนี่ย แม่ง เอ้โซเร่ให้ดอก ชุบ ยอมแพ้ครับไม่ไหวว่ะเนี่ยตายละ เออ
最強を超えるもの
โหโคตรยากอ่ะ
現れたか。
คานาโกตะกะ เออ เขาพ่ายแพ้เหรอนี่ ดูจะไปเล่นฟรีล็อกดีวะ ดีมล็อกในโหมดธรรมดา ก็จะเล่นแชงคูดได้นะฮะ แน่นอนเดียวตัวโปรดผมอยู่ด้วยแชงครูช มีคอสตูมด้วยนะฮะอ๋ออันนี้จาก Strong World ชุดเดิมเท่กว่าไหม ชุดเดิม อ๋อ มันก็จะง่ายนะพวกนี้มันจะไม่ยากโอเคสู้กับมันโกแล้ว โอเคเราจะมาเริ่มกันเลย
けじめの戦いだ。
สโมเกอร์อ๋อนี่ชาบันดี้นะฮะเกาะชาบันดี้
加勢しよう。
ชาบันดี้ไอแลนด์ นี่ท่าของแชงคูดก็จะเป็นการเคลือบดาบนะฮะด้วยฮาคิ นี่ยิงได้ด้วยเป็นไงล่ะเฟี้ยว เนี่ยมันง่ายไปพวกเนี้ย แม่งไม่เหมือนหมดส้นตีนนั่น นี่โย ตุ้ม ตามจริงในการ์ตูนก็มันยังไม่ปรากฏพลังนะแชงคูดอะแค่เรารู้ว่ามันมีฮาคิราชัน เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูฮาคิราชัน ปึ๊บปึ๊บ ตุ้ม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  ตุ้มก็สำหรับคนใช้จอนะฮะถ้าเมื่อกี้กดสามเหลี่ยม2ครั้งสี่เหลี่ยม1ครั้งนะฮะ หรือใครเล่นในคอมก็จอย Xbox ก็ Y Y แล้วก็ X หมายถึงจอย Xbox อะนะ โหอีวานครอปอ่ะ อีวานครอป 1 2 จุบ โหเลือดแทบหมด เคลือบเกราะ1 2 3ชุบ แล้วท่านี้ก็จะเอาไว้ฆ่าบอสได้อย่างดีนะทำให้บอสสตันอย่างเงี้ย โคตรแรงอ่ะ ตุ้มตุ้มตุ้มแล้วควักปืนมายิงโอ้โหโคตรคอมโบ กินเหล้าก่อน
悪魔の実の能力に頼りすぎだな。俺は使えるやつは神
ตัวฟลามิงโกมา
やりたい。ああ、力を示せ。
มิสเตอร์วันมานะฮะ
せいぜい楽しみてえもんだ。
มิสเตอร์วันก็สู้ท่านี้ไม่ได้ <laughs> มันโกงอ่ะขอโทษด้วยเพื่อน ตุ้ม 1 2 3ช็อต ช็อต ตาย โอเคเราจะมาโชว์ท่าของแชงคูดกันนะฮะ Strike for the new world บุบซับ เรียบร้อย รุนแรงไหมเล่า
やったか。俺を盾に。
เอ้ยโดฟามิงโก้แม่งมา3ตัวเลยเว้ย ตัวนั้นเป็นตัวจริงไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ฆ่า3ตัวอยู่แหละเพราะเราโหด อะไรโดฟามิงโก้ทำอะไรอ่ะ ช็อต สับเลยแล้วกัน
はたやすい。
โอ้โหไม่ตาย ถึกใช่ไหม ดึงสอง
のはご
สองโอ้ย ดึง ระเบิดพลัง นี่เล่นนะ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  ไอ้มันไส้
お前にやられるとは思ってもみなかった。七武海の実力を買いかめてほしい。
ยูดีฟีเดอร์ฟลามิงโกแล้ว เฮ้ย มาโก้มา บอกไปให้พ้น ไงฟินิกซ์อมตะ เปรียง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 โอ้โห มามาโก้ทำอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเตะ โหดเหรอจ๊ะโอ้ยโห มาโก้อย่าเกรียนโอ้โหเข้าใกล้ไม่ได้เลยเว้ย โอ้โหโอ้โหเตะอย่างเดียวเลย มันเตะไม่เลี้ยงเลยนะเนี่ย มาโก้จะเตะอะไรนักหนา
潮時だよ。悪魔の実の能力に頼りすぎだな。
แฟรงกี้เนี่ยนะ แฟรงกี้ โอเคเราจะมาโชว์ท่าเอากดผิด จะโชว์ท่าที่สองของแชงค์ซะหน่อย แม่งมารัวๆเลยเว้ย หูตรงนี้บานยังวะ ได้เวลาใช้ทานั้นแล้วครับ เชื่อผม เชื่อผม อย่าต้องไปเชื่อใคร To the heart breaking ช็อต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 ปุ้ม นี่โดดอุศบด้วยเป็นไงล่ะ เชื่อแล้วแน่จริง รูฟี่ ตุ้ม ลูฟี่มันจะใช้กำกำมดอนแล้ว จุ่ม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  หนึ่งสองสาม คาคุมาเป็นยีราฟ ไงไอ้หนู ทีเดียวตาย CP9 แล้วนี่ เอาไงต่อครับให้ค่าไข่ก็ว่ามาครับ เฮ้ยรุจิมาว่ะ
限界勢といったところか。
หนึ่งสองสามสี่ เฮ้ยศพ รุจิแกใช้กายากระดาษหรือเปล่าเนี่ยไม่โดน เรียบร้อยครับ
まさかこれほどの力を持っているとは。
もっと骨のあるやつはいねえのか。
ワンパ者が千人束になろうが、俺は止められねえよ。
เมาโก้มาของจริงแล้วบอสใหญ่มาละ โอเคเราจะไปจัดการเมาโก้กันเลย
強くなったな、ルフィ。だがその程度じゃまだ俺に勝てねえな。
โอ้ไม่ถอยกูเลยเนาะ ฮัลโหล โอ้ยยังไม่ได้ใช้คิโทนะเลย อย่าเพิ่งตายนะมาโก้ อย่าเพิ่งตายนะมาโก้ เป่งหาคีราชันออกมา
お前らじゃ相手に
ฟึบ ชุบ พุช เรียบร้อยว่ะ ยังไม่ได้กด B เลย มาโก้ตายหาซะก่อน
勝負あったな。俺たちの勝利だ。よくやった。
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแชงคูดลุยดิมร็อกซึ่ง มันเร็วไปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เอ๊ะหรือจะเล่นอีกดีวะ รู้สึกว่ามันจะเร็วแปลกๆ หรือจะไม่เล่นดียังไงดี เล่นอีกแมปก็ได้ฮะ ใช้หนวดดำเล่นดีป่าวะ
ไปไหนหมดอ่ะ
ไม่
ห้ามนะ
ไปหาหมอ
เรื่องอะไรนะ
แท็กซี่
ไปไทยไปแท็กซี่ ขับรถไป จอนี่มาฝาก
ไม่รู้
แบมือดิ เออแบมือดิ เออ เอาแบมือดิ นี่ตรงนี้แหละเอามา
ตะบอดตะบอด
เออไม่ใช่หนูนี่
ใจตะบอด
ครับ
หนูแฮมสเตอร์มา
ครับ
มันกัดเนี่ยตะบอด
ไม่กัด ไปทับมือ
อะไรวะ
ฝากน้องหน้า
มันไม่กัดใช่ปะ
มือมันเหนียวมันไม่กัด เหนียวนะเล็บ
ตะบัสทำอะไรตะบัส ย่างกิน เดี๋ยว